ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้ลองแต่งดูนะคะก็คือโคกาเนเนโกโนจินจะหรือก็คือศาลเจ้าแมวทองคำค่ะ เป็นต้นนะคะนะ ซึ่งสามารถอ่านกล่อนนะคะนะเป็นคำว่าคานาเนโกชายก็ได้ค่ะ ที่หมายถึงศาลเจ้าแมวนะคะนะ ดังนั้นแล้วการเติมโนเข้าไปค่ะ จึงเป็นการบ่งบอกว่าสิ่งนั้นนะคะ เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้นะคะนะ ถ้าเกิดว่าเราเขียนต่อกันถามว่าทำได้ไหมคะ ก็พอจะทำได้ค่ะ แต่ความหมายอาจจะเปลี่ยนไปเลยนะคะนะ แล้วก็ต่อมาค่ะ การขอบคุณสำหรับอาหารนะคะนะ แน่นอนค่ะคำว่าอิตาดากิมัสเราจะพูดก่อนที่เราจะกินข้าวเพื่อเป็นการขออนุญาต และเป็นการขอบคุณนะคะนะที่ได้รับประทานอาหารในส่วนนี้ค่ะ หลังจากที่เรารับประทานเสร็จแล้วนะคะนะ เราจะใช้คำว่าโกชิโซซามะเดชิตะก็คือเป็นการพูดเพื่อขอบคุณสำหรับอาหารนะคะนะ ซึ่งจะเป็นการบ่งบอกว่าการรับประทานอาหารของเราจบแล้วล่ะค่ะนะ
みんな、晩ご飯を作りました。サムさん、カレーライスは好き。
みんな晩ご飯を作りました。แซมซังカレーライスは好きですかก็คือทุกคนตอนนี้ได้เตรียมอาหารเย็นให้เสร็จแล้วนะ ไม่ทราบว่าคุณแซม คุณชอบกินข้าวแกงกะหรี่พร้อมกับข้าวหรือเปล่านะคะนะ
はい、好きです。
はい、好きですฉันชอบนะ
私の大好物です。
私の大好物ですฉันเองก็ชอบมากๆเลยล่ะค่ะ
じゃあ、いただきます。
จ้า いただきますเชิญรับประทานอ่าเรามาเริ่มรับประทานอาหารกันเถอะนะ
いただきます。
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 いただきますก็คือเรามารับประทานกันเลยค่ะ
おいしい。
โออิชิอร่อยนะคะนะ
うん、おいしい。
อืมโออิชิก็อย่างที่บอกนะคะนะว่าสามารถใช้คำว่าอืมได้นะคะนะ ในบริบทที่เหมาะสมค่ะ
ごちそうさまでした。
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 ごちそうさまでしたก็ขอบคุณสำหรับอาหารในมื้อนี้นะคะนะ ในมารยาทของคนญี่ปุ่นนะคะนะก็คือว่าเราในฐานะที่เป็นแขกเข้ามาเนี่ย แล้วเราอยากจะรับประทานอาหารหรือว่าเขาเสิร์ฟอาหารมาให้นะคะ การที่เราพูดขอบคุณก่อนก็เป็นการให้เกียรติเจ้าบ้านได้เหมือนกันนะคะนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับที่เลี้ยงด้วยเช่นกันนะคะนะ จึงอาจจะมีความหมายในอีกมุมหนึ่งนะคะนะก็คือขอบคุณที่เลี้ยงนั่นเองนะคะนะ หมายถึงว่าขอบคุณที่ให้เราได้รับประทานอาหารจากบ้านของคุณนั่นเองค่ะ ตรงนี้จำได้ว่าเหมือนไม่มีมีป้ายนะคะนะอันนี้น่าจะอัปเดตใหม่หรือเปล่าคะเนี่ยฟูจิอาคิจิอิจิบังกาชาปองเดนเมกาชาเป็นร้านขายกาชาปองโดยเฉพาะเลยค่ะ น่าจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆด้วยนะคะนะ เพราะว่าไม่เคยเห็นตู้สีชมพูมาก่อนด้วยค่ะ แค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าใส่เล label ใหม่นะคะนะ ลองดูหน่อยก็แล้วกันค่ะ ได้ฟิลเตอร์อะไรมาคะ ใส่ลายน้ำนะคะนะ
蝶。
ช่อ butterfly หรือผีเสื้อนะคะนะ
かわいい。
คาวาอิ น่ารักนะคะ
カラフル。
คาราฟุ มีสีสันค่ะ
飛ぶ。
โทบุ บินค่ะ อันนี้ของใหม่แน่ๆเลยล่ะค่ะนะ มีการตั้งป้ายโฆษณาใหม่ๆแล้วค่ะ แต่น่าจะยังไม่เห็นมีโซนใหม่ๆที่ถูกเปิดไว้นะคะนะ ส่วนใหญ่ก็คือเราค้นหาหมดแล้วล่ะค่ะ